สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะหล่อไหมคะ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็
เย้
ว มาละมาละนะคะ
ครับ
เป็นไง
แฟนคลับมารอตั้งแต่บ่ายสามค่ะ
โอ้โห
เรื่องจริงเรื่องจริง
จริงเรื่องจริง จริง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 นี่เป็นสามท่านแรกที่มาจองเก้าอี้แล้วบอกว่ารอคุณก๊อต
ถามจริง
โอ้โหเป็นไงพอน่ารักแบบนี้
น่ารักมาก
สวัสดีครับ
นะคะเอาล่ะก่อนที่เราจะมาร่วมกิจกรรมเล่นเกมรับของรางวัลต่างๆนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตถ่ายภาพกับท่าน
ครับ
ค่ะ
คณะผู้บริหารของเรากันสักนิดหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะดิฉันใครขอเรียนเชิญค่ะคณะผู้บริหารค่ะจากทางบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดด้านบนเวทีค่ะเชิญเลยค่ะ
ได้เลยครับ
เอาละค่ะทุกท่านคะเราจะมาถ่ายรูปไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเข้ามาได้เลยค่ะ ใครที่อาจจะยังอยู่ด้านนอกนะคะ เข้ามาใกล้ๆกันได้นะคะ จะได้อยู่ในเฟรมของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นการเซลฟี่กันนั่นเองนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะ ความหล่อสะท้านจริงๆ และเดี๋ยวจะมีเกมสนุกๆมาให้ทุกท่านได้ร่วมเล่นเกมนะคะ แล้วก็รับของรางวัลกันด้วย โอเคนะคะ
อ่ะทุกคน
อ่ะทุกคนค่ะยกมือขึ้นสูงๆเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเย้
อุ้ยหล่อทะลุจอมากเลยพ่อคุณเอ้ยนะคะหนึ่งสองสามเย้นะคะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะคณะผู้บริหารจากทางบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เอาละ ต่อไปถึงเวลาเราแล้วค่ะ
ครับ
คุณก๊อตเดี๋ยว
ถึงเวลา
ถามนิดนึงดีกว่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างแฟนคลับชาวสระบุรีของเราวันนี้เนืองแน่นมาก
ค่ะ
สวัสดี ดีใจที่ได้เจอทุกทุกท่านไม่ได้มาเอ่อโตโยต้าของสระบุรี
พระพุทธบาทที่นี่พระพุทธบาท
เอ่อ
อ่า
ไม่ไม่เคยมาทั้งนั้น
อ่าโอเค
อ่ะเพราะไปเพราะไปสำนักงานใหญ่
ไปแต่ในเมืองไงไปแต่สำนักงานใหญ่นะคะอ่า
อ่า อ่านะคะ แต่ว่าการดูแลบริการนะคะ เราเหมือนกันทุกสาขาเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะนะ
ครับ
นี่
คะเอาละค่ะทุกท่านคะเอาอย่างนี้ละกันเรามามอบของขวัญเป็นเงินคืนให้สำหรับแฟนๆที่เขามารอคุณก๊อตค่ะ
ครับ
อ่า
เราจะมาร่วมสุขเล่นเกมมีของรางวัลมามอบให้นะคะเกมนี้มีชื่อเกมว่าเลขสวยนำโชค
โอเค เลขสวยนำโชค
ว้าว
ใช่
ปกติปกติชอบแบบเลขเลิกอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย
เอ
มีบ้าง่ไหม
อ มีบ้างนานๆที
อ่า
อ่าโอเค
อ่า
ล่าสุดล่าสุดซื้อเลขแมว
อย่าบอกนะว่า
ถูกเหรอ
โดนแดกครับ
อ่ะสรุปมันเดย์ไม่ได้กินอาหารแมวนะคะ
ตอนนี้ยังอดอยู่นะคะ
ยังอดอยู่ค่ะถือศีลอดอยู่ตอนนี้นะคะมันเดย์นะคะเอาละค่ะตอนนี้เราขอผู้เข้าแข่งขันแปดท่านละกัน
เรียกครับ
ขอเป็นผู้ใหญ่
ขอเป็นผู้ใหญ่ขอเป็นผู้ใหญ่นะคะขอสักแปดท่านใครอยากขึ้นมายกมือให้คุณก๊อตช่วยเลือกด้วยค่ะ
อ่ะยกมือค้างเลย
เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญ
อ่ะขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ยกมือค้างไว้
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
คนไหนอีกคะยกมือให้เห็นยกมือให้เห็น
เชิญครับเชิญครับ
ยกมือให้เห็นยกมือให้เห็นขึ้นมาเลย
เชิญครับเชิญครับอย่า
ด้านข้างยกมือได้นะ
อย่าทุบกันอย่าทุบกันเชิญครับเชิญครับ
หนึ่งสองสามสี่อีกสี่ท่านค่ะ
อืม
ห้าแล้วค่ะยกมือได้ด้านข้างยกมือได้นะคะ
ฝฝั่งนู้นด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ครับ
คนไหนดีคะ
นี่นี่เลยครับพี่
เออ
ยืนแล้วมาเลยครับ
เอามาเลยเชิญเลยค่ะ
พี่คุณพี่เสื้อส้มครับขอบขอบคุณครับ
อ่ะคุณพี่เสื้อส้มมาเลยค่ะครบหรือยังเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เชิญครับเชิญครับเชิญครับสวัสดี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 ครับ
อุ้ยครบแล้วครบแล้ว แปดครบแล้วแปดครบแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีเกมต่อไปอีก
สวัสดีครับ
มีอีกมีอีกค่ะ
นะคะ
สวัสดีครับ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 
นะคะเชิญเลยค่ะทั้งแปดท่านเชิญเลยค่ะ
แล้ว
ดูดูจากทั้งแปดท่านแล้วนะคะ
ครับ
ต้องซื้อเลขใต้ดินอย่างแน่นอนค่ะ
เอ๊ะไม่มี เอ็ม อาร์ ที ค่ะ
ไม่มีเออไม่มีเนาะที่นี่ยังมาไม่ถึงนะโอเค
ไม่มีไม่มีไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงนะคะ
นะคะเอาละค่ะสำหรับเกมนี้ของเรามันไม่ยากมันแบบว่าอยู่คู่คนไทย
อ่า
นะคะอยู่คู่คนไทยค่ะนะคะและตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องดูอุปกรณ์นะคะเดี๋ยวถอยลงมานิดนึงนะคะอุปกรณ์มาแล้วค่ะ
โอเค
อ่าแล้วแต่ละคน
เดี๋ยวเราคุณก่อน
ฝั่งด้านนี้ยืนม้วนเป็นเลขแปดแล้วค่ะลอตเตอรี่ยังไม่ออกเลยนะคะเป็นเลขแปดแล้วค่ะ
เรา เราจะมีลอตเตอรี่ให้คนละหนึ่งใบให้เลือกค่ะให้เลือกเลยคนละหนึ่งใบหยิบไว้หยิบไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโชว์เลขนะคว่ำไปก่อนเดี๋ยวเปิดทีเดียวเดี๋ยวเปิดพร้อมกัน
อ่า อ่า
คว่ำไว้คว่ำไว้แล้วคุณก๊อตเลยอยากเลือกเลือกด้วยนะคะ
ถือไว้ก่อนถือ อ่า
ผมผมได้เลือกป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวโอ้โห
แต่คุณได้เลือกรางวัลนะ
อ๋อโอเคโอเค
เออ
โอเค
โอเคถือไว้เลยค่ะ
อ่าโอเค
ทุกคนถือไว้เลยนะทุกคนถือไว้เลยนะนะคะและเดี๋ยวเราจะให้เปิดพร้อมกันหนึ่ง
อ่านะคะ
สอง สามเปิดค่ะโอเค
เปิดเลยค่ะ
เปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะถือไว้เลย
อ่านี่นะคะเป็นงวดประจำวันที่สามสิบกุมภาพันธ์นะคะ
อุ้ย เดี๋ยวนะ
ฮะ
อากุมภามียี่สิบเก้าค่ะ
อ๋อโอเคนะคะไม่มีสามสิบกุมภา
ครับผมนะคะ นะคะแล้วก็ตอนนี้ถือเลขไว้เลยค่ะถือเลขไว้เลยนะถือเลขไว้เลยแต่ละคนนะคะและแน่นอนค่ะคุณก๊อตขา
ครับ
หนึ่งในนี้เนี่ยมันจะต้องมีผู้ชนะ
มีผู้ที่ถูกลอตเตอรี่
ครับ
ถูกลอตเตอรี่และไม่ใช่เป็นรางวัลจากทางที่เขาออกนะจากทางกองสลากที่เขาออกนะ
ไม่ใช่
แต่มันเป็นรางวัลจากคุณก๊อตค่ะ
ครับ
สำนักเปิดสำนักเองค่ะ
เปิดสำนักค่ะ
เดี๋ยวผมผมทำทำอะไร
เอางี้คุณก๊อต
เออ
เดี๋ยวเราให้คุณก๊อตเนี่ยเลือกรางวัลไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขอดูนิดนึงค่ะเชิญเลยค่ะมาเลยนะคะมา
<laughs> ครับ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวคุณก๊อตดูนิดหนึ่งนะคะทุกคนคะเนี่ยหมายเลขที่ถืออยู่นะคะเลขสวยรวยโชคนะคะก็ถือว่าเป็นเลขลอตเตอรี่ที่เราเลือกกันไว้แล้วในแต่ละคนนะคะอ่าเดี๋ยวแหวกนิดนึงค่ะตรงกลางนิดนึง
มาแล้วอุปกรณ์ของเราค่ะ
อุ้ยตื่นเต้น
เอาละค่ะตอนนี้ค่ะฉลากกินแบ่งรัฐบาลของเรานะคะประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก พฤ พฤศจิกายนนะคะ สองพันห้าร้อย ค่ะ
แล้ว
อันนี้คืออันนี้คือ
เราย้อนยุคไปนิดนึง
นี่คือตัวเลขของ
จำนวนเงินรางวัล
เงินรางวัลค่ะ เงินรางวัล
มี
อ่ะอธิบาย
มีเท่าไหร่บ้างคุณก๊อต
อธิบายนิดนึงค่ะ
โอเค
ค่ะ
เราจะมีรางวัลอยู่ค่ะคุณก๊อตค่ะ รางวัล ห้าพัน บาท สามหมื่น แปดหมื่น สองแสน ห้าแสน หนึ่งล้าน ห้าล้าน และ สิบล้านบาท หมายเลขที่เราปิดอยู่เนี่ย ก็คือนี่แหละค่ะลอตเตอรี่ของแต่ละคน
ลอตเตอรี่
ขอรางวัลที่คุณก๊อตอยากจะได้หนึ่งรางวัลค่ะ
จำนวนเงินนะคะ
คุณก๊อตอยากได้จำนวนเงินอันไหนอ่ะอยากถูก
เอาผมก็อยากได้อันบนสุด
ไม่เอา
เฮ้ย
เอาที่แบบบางคนนะอยากจะได้สูงแต่ดันไม่ได้ไง
เออ
อ่า
เออ
เออเอาที่แบบว่า
อ่าอ่าอ่าโอเค
เอาเป็นในใจแล้วแต่ในใจ
อ่ะในใจในใจในใจ
เอาสักเท่าไหร่ดี
อ่าอ่าอ่ามีแล้วมีแล้วอันหนึ่งล้านแล้วกันอ่ะ
เท่าไหร่ดี
เอาเท่าไหร่คะ
เอาเท่าไหร่คะ
เอาหนึ่งล้าน นั่นค่าสินสอดดิฉันเลยนะคะหนึ่งล้านอ่ะ
เอาเท่าไหร่คะคุณก๊อต
เออให้เลือกนะคะตอนนี้เนี่ยมีห้าพัน สามหมื่น แปดหมื่น
เออ
สองแสน ห้าแสน
ห้าแสน
หนึ่งล้าน ห้าล้านแล้วก็สิบล้านให้คุณก๊อตเลือก
คุณก๊อตเอาเท่าไหร่ดีคะ
เอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดี
เอาเท่าไหร่ดี
จะจะเอาเท่าไหร่ดีนะ
เอาเท่าไหร่ดีนะสำหรับนะคะ
สำหรับ
เท่าไหร่
ตัวเลขในใจ
อะไร
ดีนะ
หมายถึงตัวเลขในใจใช่ป่ะ
สำหรับเป็นค่าอาหารมันเดย์ค่ะ คิดว่าเท่าไหร่จะพอคะ
เอาเท่าไหร่ดี
เท่าไหร่จะพอคะ
อ่า อ่าสองแสนไหม
เอาเท่าไหร่
อุ้ยน้อยไปเปล่า
อ่าล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
มากไปเปล่า
คุณก๊อตบอกไม่ซื้อแล้วร้านเนี้ยร้านนี้ไม่ซื้อแล้ว
เออ
ห้าแสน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 
อ่ะ
ห้าแสนเหรอ
อ่าห้าแสน
อ่าโอเคอ่ะถ้าได้ห้าแสนก็
พอแล้ว
ห้าแสนห้าแสนห้าแสน
พอละ อ่าเพราะว่าถ่ายละครละครอีกนะ
เออ
อ่
คะเอา
เออ
า
แบบกลางๆเนาะ
อ่า
อ่าโอเค
จับต้องได้จับต้องได้จับต้องได้
นะคะ อ่าโอเค
จับต้องได้
นะคะเอาละค่ะทุกคนออกมายืนเลยค่ะ ยืนเรียงเลยค่ะ นี่เหมือนมิสแกรนด์เลยนะคะ ถือรางวัลนะคะโอเค
เออ ตอนนี้คุณก๊อตเลือกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณก๊อตเลือกเงินรางวัล
ค่ะ ค่ะ
ห้าแสนบาท
จ้ะ
ต้องมาดูกันนะคะว่าใครจะถูกรางวัลนะคะห้าแสนของเรานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะนะคะ
อ่านะคะทุกคนคะนะคะตอนนี้ใครที่อยู่ในไลฟ์สดของเรานะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะคะตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณก๊อตจิรายุนะคะอีกหนึ่งหนุ่มหล่อของเราค่ะพระเอกชื่อดังนะคะวุ้ตาหวานหวานคุณก๊อตขา
จ้ะ
ครับ
นะคะเคยมีซื้อลอตเตอรี่และถูกบ้างไหมคะ
ผมเห
มีไหม
ในชีวิตเนี้ยค่ะ
รอครับ เอ่อเออ
อื
ไม่ไม่เคยเลยครับ
ม ไม่เคยเลยทั้งชีวิตนะคะ
คุณพระ แต่วันนี้เขาจะมามอบโชคให้สำหรับชาวสระบุรี
อ่
ครับ
นะคะ
า
เรามาเปิดทีละรางวัลละกัน
ค่ะ
อ่าฮะ
อยากอยากเริ่มจากอะไร ห้าพัน ก่อนไหมล่ะ
อ่าอ่าได้ได้
อ่ะ
อ่ะ
ได้ได้
ห้าพัน นะ
มาดูนะเป็นเลขของเราหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าแน่นอนผู้ที่ชนะนะ จะต้องเป็นหมายเลขที่ตรงกับรางวัล ห้าแสน นะ
อ่า
อ่าโอเคไหม แต่ถ้าเป็นเลขอื่นก็คือมีของรางวัลปลอบใจให้
อ๋อโอเค
อ่าโอเค คุณก๊อตขาพร้อมไหม
ครับ อ่า
คุณ
พร้อมนะคะ
เปิดเลย
อยากมาลอง คุณอยากลองเปิดไหม คุณต้องมาเปิดฝั่งนี้นะ
อ่าโอเค
เปิดทีละนิดนะ ทีละนิดนะ
โอเค
ทีละนิดนะ
ได้ครับ
ได้นะ พร้อมนะ
พร้อมครับ
รางวัลห้าพัน บาทนะคะ
ดูของตัวเองเลยค่ะดูลอตเตอรี่ของตัวเองเลยนะคะ
ลองดูค่ะ หมายเลขแรก
หมายเลข
หุย
แปดมาแล้วค่ะ
แปด
ไหนแปดใครใครนำหน้าแปดบ้างอ่ะใครนำหน้าแปดบ้าง
แปด งานนี้ค่ะ
ยืนโชว์หน่อยยืนโชว์หน่อย
ออกมาด้านหน้าหน่อยออกมาด้านหน้าหน่อย
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้
เอาแล้วเอาแล้วเราเออเราอ๋อย้ายเลยเหรอเราย้ายเลยเหรอโอเคเอาไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่ะ
ว เรา
อีกอีกอีกหนึ่งเลขคือแปด
โอเค
แปดแปด
เลขตัวที่สองแปดค่ะ
เอาด้านนี้ค่ะแปดแปดแล้วค่ะ
เลขตัวที่สามค่ะ
เป็นเลขเลขเลขอ้าเก้าค่ะ
อ่า
เอาแล้วสองคนเหมือนกันแปดแปดเก้าใครจะอยู่ใครจะไป
เอาแล้วเอาแล้วเลขตัวที่สี่
หมายเลขตัวต่อไป
ลุ้นค่ะ
หมายเลขหมายเลขสองค่ะ
เหมือนกันค่ะ
เอาเหมือนกันอีกแล้วหมายเลขตัวต่อไปหมายเลขหมายเลขเก้าวัดกันที่ตัวสุดท้ายว่าใครจะอยู่ใครจะไปค่ะ
ค่ะ เอาแล้วค่ะและหมายเลขตัวสุดท้ายเป็นหมายเลขเลข
เลขอะไรดี
เลข เลข
หมายเลข
เลขแปดค่ะ
แปดค่ะ
ตกรอบค่ะ
แปดแปดเกาสองเก้าแปดรับของที่ระลึกไปก่อนได้เลยนะคะเอาล่ะตอนนี้เป็นไงรอดเฉยเลยอะนะดีใจมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะตอนนี้เนี่ยเหลือเจ็ดท่านละ
โอเค้
ครับ
ค่ะ
เอาจำนวนเงินเท่าไหร่ก่อนดีได้หมดค่ะได้หมดยกเว้นห้าแสนเดี๋ยวเราเปิดหลังสุด
ใช่
<laughs> เอา
เอาไงเอาไงรางวัลไหนดี
เอาเนี่ยเนี่ยไล่ไล่ขึ้นไปเลย
เฮ้ยไล่เลยเหรอ
เอาไหนไล่ไง
ไล่เลยเหรอไล่เลยเหรอได้หมดได้หมด
ได้ได้ไล่
เอาโอเคสามหมื่น
เอามาดูสามหมื่นก่อน
สามหมื่นค่ะสามหมื่นค่ะ
สามหมื่นค่ะเลขตัวแรกจะเป็นเลขและหมายเลขที่ออก
โอเค
เลขแรกหมายเลขแปดค่ะ
แปดอีกแล้ว
แปดอีกแล้ว
แปดอีกแล้วสองท่านค่ะ
ไม่ <laughs> ข้างหลังไม่มีลุ้นเลย
ข้างหลังคือกระดีกระดาใหญ่เลยอะ
เออเอาไงดีอ่ะ
แปดอีกแล้วและหมายเลขต่อไปแปดค่ะแปดแปด
ค่ะ
เหมือนกันค่ะไปต่อค่ะ
หมายเลขตัวที่สามค่ะ
หมายเลขเก้าค่ะและหมายเลขสองค่ะเอา
หมายเลขสอง
เฮ้ย
แล้ว
ได้แล้วชัวร์
เหมือนกันเหมือน
น่าจะตัว
แล้ว
กัน
สุดท้ายตัวสุดท้าย
ชัวร์แล้ว
จะไม่เหมือนกันตัวสุดท้าย
เอาแล้วใครจะอยู่ใครจะไปสองคนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปหมายเลขอะไรดีหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขเจ็ดค่ะ
ว้าว
โอ้ยเจ็บใจนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวนะคะอ่านี่เลยนะคะ
โอเค
เอาเอานี้บ้างไหมเอานี้บ้างไหมเอาบนบ้างไหม
นะคะ
อ่ะได้เอาเท่าไหร่ดี
ห้าห้าล้านห้าล้าน
ห้าล้าน
ใครอยากได้ห้าล้านยกมือค่ะไม่มีใครอยากอุ๊ย
นะคะ โอ๊ย
แม่แม่บอกว่าเอาห้าล้านฉัน
ถ้า
ฉันเอาห้าล้าน
ถ้าแม่ได้ห้าล้านแม่ตกรอบนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะคุณล็อกคุณก๊อฟเปิดแล้วค่ะพร้อมแล้วหมายเลขแรกหมายเลขหนึ่งค่ะของใครหนึ่งของใครหนึ่งค่ะ
อ่ะนะคะ หมายเลขหนึ่งใครใครหนึ่งนำหน้าใครหนึ่งนำหน้ายกมือ
ใครหนึ่งบ้าง สามท่านเหรอ
สามคนสามคน
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
หมายเลขตัวต่อไปหมายเลขเก้าค่ะ
หมายเลขเก้าค่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
สิบล้านตกรอบอ่ะห้าล้านตกรอบนะ
หมายเลขห้าค่ะ
หมายเลขห้าเหมือนกันค่ะ
ต่อไปค่ะหมายเลขแปดค่ะ
แปดค่ะอุ๊ย
เอาแล้วมือสั่นแล้วค่ะ
เอาแล้ว
มือสั่นแล้วค่ะ
หมายเลขเจ็ดค่ะและมาดูกันที่หมายเลขสุดท้าย
หมาย
หมายเลข
แปดค่ะ
แปดค่ะ
โอเคอุ๊ยสนุกจังเลยอ่ะ แล้วก็เป็นผู้เฉลยเลขได้แบบหล่อที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่มีการออกฉลากมานะคะ
ไม่แล้วเหมือนคุณก๊อตแกสะใจอ่ะภูมิใจที่ดึงทีละเลขทีละเลข
เออใช่ สนุกสนุก
แล้วผู้เข้าแข่งขันยืนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ นะคะ
ลุ้น ยืนลุ้นกันอยู่
อ่ะต่อไปคุณอยาก
แปด
รางวัลที่เท่าไหร่บ้าง เท่าไหร่อีก
เอาเท่าไหร่ดีคะ
เอาแปดหมื่นไหม
เอาเท่าไหร่แปดหมื่นเหรอ
อ่ะได้แปดหมื่น
ได้เลยได้เลยแปดหมื่น
แปดหมื่นจะเป็นของใครจะอยู่หรือจะไปมาดูกันและลอตเตอรี่ที่ออกหมายเลขประจำงวดวันที่
แปด
ยี่สิบหกหมายเลขแปดค่ะ
แปดอีกแล้วค่ะ อย่ายืนห่อเหี่ยวนะคะ
แปดค่ะ
ถอนถอนลมหายใจ
เหลือคนเดียวเหรอ เหลือคนเดียวเหรอ
เหลือคนเดียวเหรอคนเดียวเหรอ
แล้วแม่แม่เลขอะไร
เอา
แม่เลขอะไร แม่เราดูคนเดียวเราให้คนอื่นดูด้วยแม่ อ๋อ
อ่า
อ่าเปิดได้เลยค่ะ
โอ้ยเหลือคนเดียวแล้ว
เหลือคนเดียว
แปดแปดเก้า
เหลือคนเดียวแล้ว
ใจสลาย
และ ตกรอ
โอเค
บ
นะคะอ่าอ่า
เจ้าของคนนี้ไปก่อนเลยนะคะเอาล่ะตอนนี้เหลือหนึ่ง สอง สาม สี่เหลือสี่ท่านแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครจะผ่านเข้ารอบแน่ต่อไปเอาเท่าไหร่คะ
สิบสิบสิบ
แม่สิบสิบล้านเอาไหม
หุย ใครอยากได้สิบล้านยกมือ อ่าโอเค
นะคะแม่แม่บอก
เอาไหม
อยากได้สิบล้าน
อยากได้สิบล้าน
ผมก็
โอเค
นะคะ
อยากได้
ได้เลยแม่
โอเค
ได้เลย
มาลุ้นกันว่าสิบล้าน
ค่ะ
ลอตเตอรี่ที่ออกหมายเลข
สิบล้านนะสิบล้านนะหมายเลขหนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะไม่สมใจแม่สักทีไม่
หมายเลข
หนึ่ง
สมใจแม่สักที
หนึ่ง ชูไว้ค่ะชูออกหน้ากล้องค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองคนค่ะ
หนึ่งสองคนนะ
หนึ่ง
เก้าค่ะ
เก้า อ๋อน่าจะเหมือนกัน
สองคนนะเอาแล้วมีคนอยู่มีคนไปค่ะสองคนนี้
นะ เหลือแค่สองเลขท้ายใช่ปะที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูเหมือนกันไหมเอาแล้วสองเลขท้าย
ค่ะ
โอเค
หนึ่งเก้าห้าแปด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดอะไรเจ็ดอะไรเจ็ดห้าค่ะตกรอบ
โอเค นะคะ เอาล่ะ เหลือสามท่าน
เฮ้ย
เหลือสามท่านค่ะ แม่คะ เลือกได้เป็นผู้ที่ชนะกับเลือกเงินแม่เอาอะไร เอาเงินใช่ไหม
เอาเงิน
ทุกคนเลือกเงินนะคะ แต่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เงินของเรานะคะ
นะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
อ่ะคุณก๊อต รางวัลต่อไปรางวัลต่อไป
เอารางวัลเท่าไหร่ดี
หนึ่ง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 ล้าน
เท่าไหร่
เอาเท่าไหร่เอาหนึ่งล้านอ่ะ
ล้านหนึ่งนะ โอเค
เอาไหมหนึ่งล้าน
เอาเหรอเอาเหรอ
เอาเอาอยู่แม่บอกเอาอยู่
เอามา
ใครได้หนึ่งล้านตกรอบนะคะ
หนึ่งล้านตกรอบนะหนึ่งล้านตกรอบนะ
อ่ามาดูกันว่าใครจะได้หนึ่งล้านและหมายเลขที่ออก
และหมายเลขที่ออกหมายเลข
หนึ่งค่ะแม่แล้วแม่รอดตลอดเลยอ่ะ
แม่ห้อยพระอะไรอ่ะ
แล้วแม่เนี่ยอยากได้ตั้งแต่สิบล้านแรกแล้วอ่ะ
ใช่ นะคะ
หนึ่งหนึ่งก็เหลือคนเดียวแล้วมั้ง
เหลือคนเดียวเลยนะคะเปิดได้เลยค่ะ
ต้องออกแล้วล่ะ
หนึ่งอ่า ตกรอบค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยนะคะไม่แล้วทุกคนบอกว่าหุ้ยเอาล่ะ
เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันนะ
เปิดพระวันยืนคู่กันเลยค่ะ
จับมือกันเลยค่ะเหมือนมิสแกรนด์ค่ะเหมือนมิสแกรนด์สระบุรี
ยืนคู่กันเลยค่ะ จะเป็นท่านไหนได้รางวัล
ห้าแสน
ชนะเลิศห้าแสนไปนะคะเดี๋ยวดิฉันช่วยคุณก๊อตเปิด
อ่า
บอกผมด้วยครับ
ถ้าเกิดลอตเตอรี่ใครตรงกับห้าแสนคนนั้นชนะ
ค่ะ เอาละค่ะร่วมลุ้นกันนะคะเอ๊ะ
หมายเลขห้าค่ะมาแล้วค่ะ
หมายเลขสองมาแล้วค่ะหมายเลขสอง
หมายเลขสองหมายเลขเก้า
หมายเลขเก้า หมายเลขหกโอเคหยุดหยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะและ
หมายเลขหกเอาละค่ะช้าๆอ่ะ เลขอะไรดี
หมายเลขตัวสุดท้ายหมายเลขอะไรดี
หมายเลขอะไรนะคะ
หมายเลขหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข
ห้าแสนเท่าไหร่ดีห้าแสนหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข
ห้า
อ่ะอ่ะ
ห้า
หมายเลขสี่ค่ะ
แม่ แม่แล้วแม่นะอยากได้ตั้งแต่แบบตั้งแต่ห้าพันแล้วก็อยากได้อ่ะ
พอบอกใครจะเอาห้าพันแกยกมือสามหมื่นแกก็ยกมือสิบล้านก็ยกมือ
แกยกมือ ยกมือทุก ใช่ค่ะและผู้ชนะนะคะคือคุณแม่ค่ะโอ้
เย
ขอบคุณครับ
และยิ้มให้ญ่เลยยิ้มใหญ่เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะคะ ยินดีด้วยค่ะ
อุ๊ยแม่
อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตมอบเป็นหมอนด้วยนะคะ
เป็นไง แม่
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
แม่นี่แม่พิเศษเลยนะวันนี้
แม่เร็วมากเลยอ่ะแม่เร็วเร็ว
อุ้ยแม่ อบอบเอวเร็วมากมือเร็วมากมือเร็วมากขอเสียงปรบมือกับผู้ชนะด้วยค่ะ
ใช่ ใช่
เย
ขอบคุณครั้บ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ว้า
ขอบคุณครับ
ะ
ว
ขอบคุณครับ
นะคะ
แม่ติดกระเป๋าตังค์ไปด้วยปะเนี่ยเมื่อกี้
แม่แล้วห้าแสนเอาคืนมาด้วยค่ะแม่อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อโอเคเป็นจินตนาการจินตนาการนะคะ
นะอ้าวค่ะ เชื่อไหมดิฉันรู้ว่าแต่ละคนแอบจดนะ
แอบจดเลขเหรอ
เผื่อไปซื้อของ
หรือเมื่อกี้เลขอะไรดิฉันจำไม่ได้แล้วอะนะคะ
ดิฉันจำได้เลขแปดนะคะ
โอเค <laughs> นั้นตกรอบค่ะเอาละค่ะแต่ว่าตอนนี้มีหลายท่านเมื่อสักครู่นี้มาไม่ทัน
โอเคค่ะ อ่า
ครับ
เรามีอีกหนึ่งเกมค่ะกับเกมเป๋าตุ
ช่วงนี้เนี่ยปลายปี
ง
ครับ
ค่ะ
เทศกาลท่องเที่ยวแบบว่ากำลังเบ่งบานเลย
อืม
ครับ
เราจะมาเที่ยวกันในประเทศไทยนี่แหละเงิน